งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
การประเมินเตรียมความพร้อมพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ประวัติส่วนตัว นางสาว Bungorn ถาดทอง เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2536 ภูมิลำเนา 1274/1 อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี รหัสไปรษณีย์ 25000 อีเมล bungorn.thatthong@gmail.com เบอร์โทรศัพท์ 0619466958 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จบจากโรงเรียนเทศบาล 4 อุดมวิทย์สมใจ ระดับมัธยมศึกษา จบจากโรงเรียนปราจินราษฎรอำรุง ระดับปริญญาตรี จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ประวัติการทำงานด้านการสอน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาซ่อมเสริมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และสาระการเรียนรู้อื่นๆ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาลูกเสือเนตรนารีสามัญ หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. ช่างภาพประจำโรงเรียน ถ่ายภาพและวิดีโอทุกกิจกรรมภายในโรงเรียน อัปโหลดไฟล์ภาพและวิดีโอ 2. งานวิชาการโรงเรียน จัดทำผลการเรียน จัดทำเอกสารต่างๆ 3. งานครูที่ปรึกษา จัดทำเอกสารภายในชั้นเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย 2. คุณธรรม จริยธรรม 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู และ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้อที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย แต่งกายเหมาะสมและปฏิบัติการสอนตรงเวลาไม่ละทิ้งคาบสอน มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ รักและศรัทธาต่อวิชาชีพ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและนักเรียน ข้อที่ 2 คุณธรรม จริยธรรม ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมและปฏิบัติตามกิจกรรมทางศาสนา นำผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางชุมชนเพื่ออนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรม ข้อที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพครู มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครู เป็นแบบอย่างที่ดีมีความเมตตาต่อศิษย์ ข้อที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย โดยการให้นักเรียนประดิษฐ์ชุดรีไซเคิลเพื่อประกวดในกิจกรรมวิทยาศาสตร์ของวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ส่งเสริมให้นักเรียนยึดหลักความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในชีวิต โดยได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยให้นักเรียนนำวัสดุอุปกรณ์เหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นสื่อการเรียนการสอน ข้อที่ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มรู้ เต็มใจ เต็มเวลา เต็มคน และเต็มพลัง โดยการนำนักเรียนเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2565 พัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองโดยการผลิตสื่อการเรียนการสอน พัฒนาคุณภาพของการจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียนอยู่เสมอ ข้อที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู จัดกิจกรรมการเรียนรู้และกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพที่มีคุณภาพสำหรับผู้เรียน พัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองโดยการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC ด้านที่ 2 การปฏิบัติงาน ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ข้อที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ข้อที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้อที่ 3 การพัฒนาตนเอง ข้อที่ 4 การทำงานเป็นทีม ข้อที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้อที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้อที่ 1 การจัดการชั้นเรียน การจัดการเรียนรู้โดยเน้นการปฏิบัติและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับความรู้และประสบการณ์ตรง นำปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้มาดำเนินการแก้ปัญหา โดยใช้หลักการทางวิจัยและพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ ข้อที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดบรรยากาศการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนช่วยเหลือเกื้อกูลกันภายในชั้นเรียน ข้อที่ 3 การพัฒนาตนเอง หมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูภายในโรงเรียน ผ่านกิจกรรมภายในโรงเรียนต่างๆ หมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูภายนอกโรงเรียน ผ่านกิจกรรมการอบรมการประชุมต่างๆ ข้อที่ 4 การทำงานเป็นทีม ปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถและทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างเต็มที่ ให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนเสริมแรงให้กำลังใจกับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ ข้อที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานตามที่รับมอบหมายอย่างเต็มศักยภาพ การติวอย่างเข้มโอเน็ต มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานตามที่รับมอบหมายอย่างเต็มศักยภาพ การฝึกนักเรียนเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรม ปีการศึกษา 2565 ข้อที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี การใช้เทคโนโลยีในการจัดการศึกษาและผลิตสื่อการสอนเพื่อก้าวสู่ยุคสมัยแห่งโลกอนาคต การใช้เทคโนโลยีในการสร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนเกิดความสนใจและใฝ่รู้ใฝ่เรียน ภาคผนวก 1. คำสั่งแต่งตั้ง 2. ใบเกียรติบัตร 1. คำสั่งแต่งตั้ง ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนจากทางโรงเรียนเข้ารับการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับกลุ่มเครือข่ายตะวันบูรพา ผลการประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ระดับกลุ่มเครือข่ายตะวันบูรพา 2. ใบเกียรติบัตร ได้รับใบเกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์สายโชว์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับใบเกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินการพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย